ในขณะที่ผมกำลังคุยกันอย่างสนุกสนานกับพี่อ้ำน้องใหม่และพี่ต้อมทันใดนั้นน้องของผมก็ได้สังเกตเห็น
พี่มีรถในโกดัง
มีรถครับมีรถ
เล่นเกมกับ supporter เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยครับ ผมรีบพุ่งไปเหมือนเวลาที่สาวทักมาบอกว่า วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้าน
ใช่
ในขณะที่ผมขับรถเหยียบเข้ามา เจ็ดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ความซวยก็เกิดขึ้นกับบุรุษชายที่อยู่ตรงหน้า
อ่า
โอ้โห แล้วตัวนี้ก็
ผมขับรถชนชายผู้โชคร้ายเข้าอย่างจัง และหันซ้ายปาดแป้ใส่เพื่อนเข้าไปประหนึ่งราวกับเป็นจอห์นวิก แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเพื่อนชายของผมที่อยู่บนรถอีกสองคนก็น็อกดาวน์ลงไป เหลือผมกับน้องใหม่ที่ร้องเพลง I Will Survive แล้วก็ต้องเอาตัวรอดกันอยู่แค่สองคน
เนี่ยนะ
ตรงนู้นคนหนึ่งตรงนู้นคนหนึ่ง
วิญญาณบ๊อบลีสแวกเกอร์เข้าสิง ใช้ เอ็ม ยี่สิบสี่ ยิงใส่เข้าไปนึกว่าเป็นปืน เอ อาร์
พี่พี่
น้องสาวของผมน็อกดาวน์ลงไปร้องขึ้นมาด้วยความเจ็บปวดว่า
เอ้ยมันเจ็บแล้ว
ด้วยความที่ผมเป็นผู้ชายอกสามศอกผมก็เลยวิ่งล็อกหลอกออกมาหลบข้างหลัง
ประตูเลยจ้า
ตรงนี้พี่
หน้าประตูเลย
แต่ก็ไม่รู้ว่าเหตุอันใดอาจจะเป็นความแรงของปืน หรืออาจจะเป็นเพราะหลวงพ่อรวยที่ผมเพิ่งเช่ามาเมื่อเช้านี้ ผมก็สามารถเก็บหมดตี้และก็พาทีมกลับมาได้ครบทุกคน สวัสดี